สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ปากน้ำเกรียงไกรรถมือสองบางพลีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะหายหน้าหายตากันไปนานนะคะ วันนี้นะคะมีรถสวยเข้ามาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นนะคะจะพามาดูรถสวยคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota vigo champ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสาม สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังตามหามองหารถกระบะนะคะ ผ่อนถูกนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปไปด้วยนะ ตัวนี้นะเป็นตัว G Good เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ กระจังหน้าตรงนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟไฟมาพร้อมกับไฟหน้าที่สวยโฉบเฉี่ยวนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เชื่อเลยว่าหลายคนนะคะ ต้องชอบแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันฝั่งทางนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะคันนี้นะ เป็นล้อแม็กนะคะ ยางยางจากโรงงานนะคะ แม็กจากโรงงานตัวนี้นะคะ เป็นแม็กโตโยต้าเลยนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะได้เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo ด้วยนะคะ แคปเปิดได้นะคะคันนี้นะคะ กว้างขวางนะคะคันนี้นะ ใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ รถไว้ใช้งานนะคะ ต้องคันนี้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะนี่เลยนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ นี่เลยตรงนี้จะเป็นแอร์แบ็กนะ ตัวนี้นะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ เดิมๆหมดเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ มีวิทยุนะคะ ปุ่มเสียบสายนะคะ เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ สามารถฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้เล่นแผ่น ซี ดี ได้นะคะ ตัวนี้นะ จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่มนะคะ ปรับแอร์นะคะ เพิ่มความเย็นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ระบบแมนนวลนะคะ เป็นระบบ ห้า เกียร์นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ อาร์ นะคะ เกียร์ถอยหลังเนาะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีครีมนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ไม่ดักฝุ่นเนาะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ พิเศษสุดๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็คือตัว G Good ของเราเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ นี่เลยสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงนะคะ เวลาขับรถเนาะ ตัวนี้นะคะสะดวกสบายมากๆนะคะ นี่เลยเนาะ ด้านหลังตรงนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังนะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ มีช่องเก็บของตรงนี้ด้วยนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายไปกันทั้งครอบครัวเลยนะคะคันนี้นะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ เป็นปุ่มปรับกระจกอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้จะเป็นสีทูโทนนะคะ สีทูโทนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังตามหารถไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนถูกนะคะ รถปี สิบสาม นะคะ สวยๆเลยตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ นี่ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ สีขาวทั้งคันนะคะ สวยๆนะคะ เป็นยางมิชลินด้วยนะ นี่เลยนะคะ ยางมิชลินนะคะ ดอกยางยังอยู่ครบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Vigo Champ นะคะ เป็นตัว G นะคะ ตัวท็อปเลยเนาะ ตัวนี้เนาะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะได้นะคะ มาจับมาจองเป็นเจ้าของนะคะ บอกไว้เลยว่าอย่ารอช้านะ มีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยตรงหูช้างนะคะ เวลาไฟเลี้ยวนะ เปิดไฟเลี้ยวนะคะ มองเห็นชัดนะคะ คันนี้นะคะอยู่ที่ราคา สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาทเท่านั้น ได้รถปี สิบสาม ตัวท็อปนะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ ใครที่อยากได้เป็นเจ้าของนะคะ รีบโทรมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า สอง ศูนย์ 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 นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นที่ร้านเราเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรจอง สองพัน บาทนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นรับจับไข่นะคะ ตั้งแต่ สามพัน บาท สี่พัน บาท ห้าพัน บาท จนถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ รางวัลสูงสุดนะคะ รอคุณอยู่นะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ มีตรวจตรวจเช็คสภาพรถด้วยนะคะ ฟรีให้ทุกอย่างนะคะ ฟรีประกันภัย ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าต้องมาหาน้องเฟิร์นเท่านั้นนะคะ ใครมาไม่ถูกนะคะ สอบถามได้นะคะ ปรึกษาได้ทุกอย่างเลยเนาะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ถ้ามีรถสวยอีกนะ สวัสดีค่ะ